Cardano เผยพัฒนาโปรเจกต์อีกแล้วนะครับ ในการเป็นพาร์ทเนอร์กับ Nexo นะครับ ให้ดอกเบี้ย สูงสุด ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และข่าวนี้เป็นข่าวดีนะครับ ถ้าเป็นขาขึ้นของ Cardano เมื่อไหร่ ฉะนั้น Cardano อาจจะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ ปังมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Cardano ที่พาร์ทเนอร์กับ Nexo ด้วยกัน และสองอันนี้นะครับก็มีการแลกเปลี่ยนโปรเจกต์กัน และน่าสนใจมากๆ โปรเจกต์นี้คืออะไรนะครับ และเป็นอย่างไร ทำไมผมมั่นใจว่าโปรเจกต์นี้จะทำให้เหรียญ ADA Coin ถ้า ในขาขึ้นของช่วงคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันจะ มีราคาที่สูงมากๆครับ อ่ะ เรามาเข้ามาก่อนที่จะเรามารับชมข่าวนะครับ พอดีเรามีเรื่องข่าวนะครับ ในการแจ้งให้กับท่านผู้ชมว่าเรามีการอ่ะ มีการเปลี่ยนนะครับ ในชื่อ ของช่องนะครับ ชื่อว่า COIN New Moon COIN New Moon นะครับ ที่แปลว่า เหรียญข่าวดวงจันทร์ COIN New Moon COIN New Moon นะครับ ก็สามารถคลิกได้และสามารถหาเราเจอได้ง่ายๆนะครับ แค่จำแค่คำว่าเหรียญข่าวดวงจันทร์จบละนะครับ เมื่อก่อนเราใช้ชื่อ The Master Seed Tree มันจำยากมากๆ เราเลยเปลี่ยนชื่อเป็น COIN New Moon นะครับ ก็สามารถหาช่องเราได้ตามนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เนื่องจาก Cardano ได้เป็นพาร์ทเนอร์กับ Nexo มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า Cardano เนี่ยก็มีหลายบริษัทนะ และบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมเกี่ยวกับบล็อกเชนก็คือ Input Output ฮ่องกงนะครับ หรือ ไอ โอ เอช เค ก็เป็นบริษัทที่เป็นวิศวกรรม ที่ทำการเกี่ยวกับบล็อกเชนระดับโลกเลยนะครับ และทีมพัฒนาอยู่เบื้องหลังบล็อกเชนของ Cardano หรือ เอ ดี เอ ได้ประกาศเป็นพาร์ทเนอร์กับ Nexo นะครับ ผู้ให้บริการสินเชื่อคริปโตอย่างเป็นทางการแล้ว ตามอ้างอิงของ Nexo มีการ จับมือนะครับกับ Cardano และมีผลประโยชน์อะไรบ้าง ซึ่งเราต้องไปดูรายงานตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ให้บริการสินเชื่อได้ประกาศผ่านทวิต ว่านะครับผู้ใช้งานเนี่ยที่ซื้อเหรียญ เอ ดี เอ บนแพลตฟอร์มของ Nexo นั้นพวกเขาจะได้รับประโยชน์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยสูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ อัตรา ดอกเบี้ยเงินกู้ที่ต่ำถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และซื้อขายเงินสกุลดิจิตอลด้วยคู่เงินมากกว่า ร้อย คู่บนเว็บเทรดของ Nexo Exchange นะครับ นอกจากนี้ Nexo ยังระบุเพิ่มเติมด้วยว่าทุกครั้ง ที่ผู้ใช้มีการซื้อขายคู่เงินอย่างพวก เอ ดี เอ นะครับต่อ บี ที ซี นะครับ เอ ดี เอ ต่อ อี ที เอช เอ ดี เอ ต่อ บี เอ็น บี เอ ดี เอ เอ ดี เอ ต่อ ยู เอส ดี ที เอ ดี เอ ต่อ ยู เอส ดี ซี เอ ดี เอ ต่อ เอช ยู เอส ดี ADA ต่อ ยู เอส ดี ADA ต่อ อี ยู อาร์ ADA ต่อ จี บี พี พวกเขาจะได้รับเงินคืนถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อเสนอดังกล่าวนะครับจะสิ้นสุดลงในวันที่ หก กรกฎาคมนี้ นายแอนโทนี เทนชาฟนะครับถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยด้วยผู้ก่อตั้ง Nexo นั่นเอง ได้กล่าวว่าองค์กรเนี่ยปกล็อกบล็อกเชนนะครับ อย่างเช่น Nexo และ Cardano ต่างต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพื่อจะทำให้โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยและบริษัทของตัวเองเนี่ยก้าวไปด้วยกันนะครับ ฉะนั้นธุรกิจ Nexo ได้สร้างอรรถประโยชน์ให้เพิ่มเติมให้แก่ ADA นะครับ เพื่อลดแรงกดดันในการขายนะครับ หมายความว่า เขาเนี่ยตั้งใจจะ build เหรียญ ADA โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยการเพิ่มมูลค่าและแรงดึงดูดที่น่าสนใจของผู้ใช้งานนะครับ คือให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ได้มากขึ้น และผู้เล่นหน้าใหม่ในวงการคริปโตเนี่ยก็สามารถเข้ามาในตลาดได้มากขึ้นเหมือนกันแทนเชสกล่าวเสริมนะครับว่าในทางกลับกันการเพิ่มของ Cardano ให้กับแพลตฟอร์มการกู้ยืมนั้นนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มทางเลือกของลูกค้าที่มีอยู่ของ Nexo ได้เหมือนกันนะครับดังนั้น Nexo ไม่ใช่บริษัทเดียวที่เสนอโอกาสในการทำเงินจากการถือครองเหรียญคริปโตให้แก่ผู้ใช้งานโดยไม่นานมานี้นะครับ ทาง Coinbase Custody นะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวฟีเจอร์ เอส เอ เอ เอส Stake as a Service นะครับ ชื่อเต็มของมัน ซึ่งอนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถ ล็อกโทเค็น Proof of Stake นะครับ ในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อรับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยต่อปีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เราจะไปถึงบทสรุปด้วยกันว่า Cardano นะครับ ถ้าร่วมมือกับ Nexo เนี่ย มันจะเกิดผลดีอะไรนะครับทำไมผมมั่นใจว่า เหรียญ ADA Coin เนี่ย จะมาแรงแน่ๆนะครับ ในปีนี้ อย่างแรกนะครับ คือเรื่องของการให้บริการนะครับ การให้บริการที่ซื้อ เหรียญ ADA Coin นะครับ บนแพลตฟอร์มของ Nexo ก็จะได้รับผลประโยชน์มากมายนะครับ ในเรื่องของการลดราคาให้นะครับ ลดราคาให้นะครับ ถือว่าถูกมากๆ และจะได้รับเงินคืนด้วยนะครับ ถ้าเกิดซื้อเงินกู้เนี่ย จะได้รับเงินคืน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ใครจะไม่ยอมซื้อนะครับ ทุกคนก็ต้องยอมซื้อเนี่ยแน่นอนนะครับ และก็ต้องยอมรับมันอย่างแน่นอน และส่วนที่สองคือ Market Cap จะได้ผู้เล่น หน้าใหม่เข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ และคนที่เป็นมือใหม่ในวงการของคริปโตเคอเรนซีที่ต้องการเข้าถึงแพลตฟอร์มเหล่านี้ และต้องการที่จะซื้อ และก็ เข้าใจในวงการคริปโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นผู้เล่นหน้าใหม่หรือกลุ่มใหม่จะเข้ามามากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และเพิ่มเติมเรื่องของ Nexo ผู้เล่นใน Nexo จะมีทางเลือก เพิ่มเติมขึ้นมา ในการ ที่เขาเนี่ยจะสามารถเข้าถึง ADA Coin ได้มากขึ้นและถูกลง ฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้คนเนี่ยรู้จัก Cardano หรือ ADA มากยิ่งขึ้นนะครับ ผ่านทาง Nexo เหมือนกันนะครับ และคนก็ชอบนะครับ เพราะว่าการ partner ครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่ one in one แต่เป็น two in one และ three in one เลยนะครับ เนื่องจากว่าทาง Nexo เนี่ยเขาก็ได้ ทำการนะครับ จับมือกับ Cardano นะครับ แล้วเขาบอกว่าใครที่มา มาฝากเงินบนแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเขาก็จะให้ดอกเบี้ยถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยกันนะครับ และอัตราการกู้เงินต่ำถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และซื้อขายเงินสกุลดิจิตอลคู่มากกว่า ร้อย คู่บนเว็บเทรดอย่าง Neo Nexo Exchange นะครับ Nexo Exchange ก็จะมี แพลตฟอร์มเป็นของตัวเอง ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคนจะรู้จัก Nexo Exchange มากขึ้นนะครับ และเข้าถึงการบริการมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยทั่วไปนะครับ สรุปเลยก็คือคนรู้จัก ADA มากขึ้นนั่นเองผ่านทาง Nexo และ Nexo จะเป็นตัวดึงคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เป็นลูกค้าของ Nexo เนี่ยเข้ามาในแพลตฟอร์ม เข้ามาในเหรียญนะครับ เข้าถึงเหรียญ ADA มากยิ่งขึ้นนะครับ และท่านผู้ชมทางบ้านคิดว่ายังไงนะครับ เหรียญ ADA Coin จะไปรุ่งหรือไม่ ถ้าไปรุ่งกดหนึ่ง ไปไม่รุ่งกดสองนะครับ ผมเชื่อนะครับว่า เหรียญ ADA Coin จะไปรุ่งอย่างแน่นอนนะครับ สามารถตอบมันในคอมเมนต์ได้คิดเห็นอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับว่า Nexo นะครับกับ Cardano ถ้าจับมือกันแล้วจะทำให้ราคาของ ADA Coin นะครับไปไกลขนาดไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ก่อนใคร เนื่องจากวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน เราฝากกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีสี่ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มนะครับ และก็ช่องเหล่านี้นะครับ เราก็หวังว่าโดยเฉพาะไลน์กลุ่มของเรานะครับ คนก็จะติดตามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ในไลน์กลุ่มนะครับ ก็มี ห้าร้อย member แล้วนะครับ ในกลุ่มนั้นก็จะเป็น อ่า communication ด้วยกันนะครับ เป็น ชุมชนด้วยกันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้ แลกเปลี่ยนกันได้ ติดตามข่าวกันได้ เพราะในนั้นมีโพสต์ข่าวนะครับ เกี่ยวกับยูทูบเบอร์เนี่ยเป็น โอ้ย หลาย อ่า หลายคนเลย เป็น สิบยี่สิบ ช่องเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปหาได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะเข้ากลุ่ม เข้ามาถามเราใน Facebook ดีที่สุดนะครับ เราจะได้รู้ว่า แบบอัปเดตนะครับว่าเข้าได้ไม่ได้นะครับเพราะว่าลิงก์เนี่ยมันมีการอัปเดตกันตลอดเวลาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ